น้องสาว
ทำบาร์บีคิวนะคะวันนี้
เอาใหม่มา หนึ่งสอง สามหนึ่งสอง สามโอเค
ไข่หกกันเก
วิดีโอเลยถ่ายของอันนี้ยำนะยำรวมมิตร มีอะไรละมีอะไรในตู้เย็นแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลยค่ะ
อะไรเหลือเราก็ใส่ใส่เข้าไป
อืม
อืมข้าวอบนี่อร่อยดี
เน้นสมุนไพร
เราเน้นผักค่ะดูสิคะสวยไหมคะ นี่นี่ถ่ายตรงนี้ เก็บ
อืมจะกินหมดไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรแจกข้างบ้านด้วยก็ได้
ข้างบ้านที่ไหนมาไม่มีใครครบแล้ว
<laughs> ไม่มีใครคบ
ไม่ใช่เขาย้ายกันไปหมดแล้ว
น่าสงสาร พูดซะน่าสงสารแล้วไม่มีใครคบ
เขาย้ายไปหมด ไม่มีคนอยู่ นี่น่ากินไหม
อันนี้อันนี้น้องแอลนะคะคนนี้ทำค่ะถ่ายไปค่ะนี่คนนี้ทำ
โอ้
อันอันนี้คนนี้ทำนะคะ
ไอ้ที่ระเบียบน้อยเนี่ยนะ ไอ้นี่ระเบียบจัด
ทำยังกาอะไรนะเสียบหมูขายนะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินบนดาดฟ้านะคะ จะไปเข้าดาวบนดาดฟ้า เข้าดาวบนดาดฟ้าไม่รู้จะมีพลุให้ดูหรือเปล่าวันนี้ ในห้องครัวห้องกินข้าว
ไปถ่ายนั่นด้วยสิน้ำจิ้มอะไรนะ น้ำราดบาร์บีคิวอะ
แล้วยกมานี่สิ อันนี้ซอสนะคะซอสบาร์บีคิว ฝีมือ คนนี้นะคะ ฝีมือคนนี้ ฝีมือคนนี้ จากบ้านจะลกกัน อ่า เรากำลังเตรียมบาร์บีคิว
เหมือนฉันแบ่ง
ปีใหม่ ก็ว่าจะซักหม้อก่อนเนี่ย
ใส่อย่าง
ช่วย
ซัก
ช่วยเก็บก่อนไหม
เออเก็บ เคลียร์หน่อยให้มันโล่งๆเนี่ยสองสามอัน
เดี๋ยวอีกไหมไม่เดี๋ยว
ใครวะส่งตวาดข้อความไปมาเลย
เห็นไหม นุ่นเอวมั่งส่ง ไม่ส่งเหรอ สับปะรดนี่เธอมันได้รีดมานะ ในในใบน่ะสับปะรด
ก็ฉันลืมไงแต่ว่า ยังอุตส่าห์หูไงแต่ว่า
อืมค่ะ
แต่ก็
เอาบาร์บีคิวชอบกินสับปะรดอย่างเดียวอย่างอย่างอื่นมาชอบ
หูแล้วลืม ตอนแรกพอลืมเสร็จแล้วน้องก็เตรียมสับปะรดบ้านน้องมานะน้องซื้อไว้สองแก่น
จ้ะ
ฉันรู้แล้วว่าน้องหันเดี๋ยวโอ้ยสูงหูมาน้องเล่มเอามาแต่ พอน้องน้องลืมเขียนไง แต่คุณนายซื้อมันก็ สับปะรดคิดได้แต่ว่า มะเขือเทศคุณนายแทนที่เอาแก่นน้อย แต่แก่นใหญ่ก็มันก็สมมันเนี่ยแต่ถ้าแก่นน้อยไปมันจะ
นั่นละมันละมันลูกเล็กนิดเดียวเอง
มันเข้ากับใหม่ มันจะเข้ากับใหม่ไงเพราะว่า
ราชินีนะ
อืม เพราะว่าของเฮาชิ้นใหญ่
เลี้ยงเลี้ยงคนได้จะเป็นร้อยเนี่ยไม้เดียวก็อิ่มนะไม้เดียวก็อิ่ม
กลับไปแจกอะไรกัน
ไปสร้างหัวก่อน
ใครกันบ้านเนี่ยไปซาเปิด
ไปเมื่อไปก่อน
เนี่ยเหรอคือจะตอนแล้วเหรอ
ไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ดธันวานะคะ วันนี้มาเขาน์ดาวน์กันที่บ้านพี่ปีค่ะ นี่แม่ครัว วันนี้เมนูอะไรบ้างคะ
บาร์บีคิวค่ะ
โอ้โห หลายอย่างนะคะ หน้าตาสวยงามค่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนคนทำเอ๊
แน
เอ๊
่
<laughs> ก็น่าจะมีทั้งเนื้อนะคะ เนื้อไก่ หมู แล้วก็ อันนี้บราวนี่ค่ะ ทำเองค่ะ
ถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวเราเนี่ยกดสีขาวอะเห็นปะ
บราวนี่สวยงาม
กดตรงสีขาวมันจะถ่ายรูปถ่ายก่อน
อันนี้ก็ทำเองนะคะจริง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 อันนี้ทำไปจัดของข้างบนเลยนะคะไม่มีอะไรเนาะ
อันนี้ไม้สุดท้ายแล้วนะคะไม้สุดท้าย
เออเออแต่ละก็อิน
อบเสร็จแล้วจะใส่จานใส่ถาดไหน
ถาดเดิมนั่นแหละ
นั่นมันถาดด้วยนะคะ
นี่ไงถาดนี่
ไม่ใช่เมื่อกี้ถาด
แล้วนะจ๊ะเสร็จแล้วเสร็จแล
สวัส้ดีค่ะ
ว
อันนี้เบื้องหลังนะคะน่ารักน่ารักค่ะ
เสร็จแล้วค่ะสวยไหม
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่บ้านพี่ปีค่ะ นี่กำลังเตรียมเสบียงค่ะกำลังจะขึ้น
อันนี้คือเหลือเก็บแล้ว
ดาดฟ้า ปาร์ตี้กันนะคะ เล็กๆ น่ารักน่ารักค่ะ กระจุกกระจิ๋ม
สรุปแล้วหมูเราเหลือหน่อยนะจ๊ะ
มีกันเท่านี้
หมูเราเหลือหน่อย
นี่แม่ครัวค่ะตื่นมาตั้งแต่ตีห้าค่ะ ตอนนี้จะสองทุ่มแล้วค่ะ
อ้าวเมื่อกี้ลืมเห็ดอ่ะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
ใส่เห็ดลงไปเสียดายอ่ะเห็ดเหลืออยู่อัน
อันนี้เหลือเหรอเดี๋ยว
อันนี้พี่ปีนะคะ
จะเอาเข้าตู้เย็นก่อน
ไม่เดี๋ยวอันนี้ไปล้างกับมันเลอะมือ
สองคนช่วยกันค่ะ มีอีกคนนึงเกเรค่ะ ช่วยบ้างไม่ช่วยบ้าง
โชว์ผลงานตัวเอง
ภูมิใจนำเสนอค่ะ เดี๋ยวช่วยกันขนของขึ้นไปข้างบนนะคะ
จะไปกินบนดาดฟ้าค่ะ
อันนี้บางส่วนค่ะ เพราะว่า
ชั้นหก ชั้นหกของบ้าน
ใช่ค่ะ
เราจะไปดูดาวเข้าดาวนะฮะดูดาวแล้วก็ชมดาว
จะไปดู
ดูดาวเข้าเดือน
เขา อันนี้ชั้น อันนี้ชั้นที่สองนะ ชั้นลอย
ดูดาวเคล้าเดือน
นี่ค่ะ เราก็จะเนียนไปค่ะ
เฮ้ยทำไมเก็บรวมกันงั้นนะคุณพี่
นี่รวมอย่างนี้แบบ
แล้วแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราก็จะเนียนถือกล้องนะคะ เพราะว่าเขากำลังเก็บ
เขาไปคัด
เอา
ของกัน
เอาเอา
คัดใส่ถุงคัดรวม
อยู่คนเดียวไม่ต้องทำค่อยมาแยก
อันนี้อัน
อันไหนเน่าก็ทิ้ง
แต่ว่าแตงต้องใส่หรอก
ไม่เอาแล้วแตงเน่า
มันมันไม่น่าแตง
เข้าตู้เย็นไว้ก่อน ไปผัดเปรี้ยวหวานกิน
ใช่
ขนของขึ้น อันนี้ชั้น อันนี้ชั้นชั้นชั้นสามหรือชั้นสี่ น้องสาวตามมา โอ้ย กล้องขายาว
มาแล้วค่ะ ตามมาติดๆค่ะ
กล้องขายาว มองเห็นหรือเปล่า
ตามมาติดๆค่ะ มีความมานะมากค่ะ
อันนี้ชั้นที่ห้าของบ้านนะคะ เหนื่อยมาก นี่ดาดฟ้าตากผ้า เราจะไม่กินชั้นนี้นะ เรามีอีกชั้นหนึ่งฮะ ไปละ <laughs> บันไดลิง มีอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นไป ไปขึ้นไปก่อน เอาอะไรขึ้นไปบ้าง บราวนี่ ชั้นนี้ไม่กิน กินอีกชั้นหนึ่ง ชั้นนั่นเหรอไม่เห็นเก้าอี้ โอ้ยลำบาก นี่นะคะพระจันทร์สวยมาก ไม่ค่อยได้อยู่ฉลองที่บ้านสักเท่าไหร่ ปกติจะไปเที่ยวกันไปต่างจังหวัด ปีนี้อยู่บ้านนะคะ โอ้กรุงเทพตอนนี้ ข้างล่างเขาฉลองอะไร นี่พระจันทร์ดวงเบ้อเร่อเลย พระจันทร์สวย นี่
อุ้ยสวย
สวยไหม นี่บนชั้นหกนะคะจะมาดูพลุนี่ของเสบียง เสบียงอาหาร
อุ้ยได้บรรยากาศเลย Jingle bell
นี่ ทำแบบรีบๆทำเมื่อกี้นี่
แต่ลมอย่ามานะ ไม่เอานะคะลม
ผูก ผูกไว้แล้วต้นคริสต์มาสไม่หล่นหรอก ยังช้า
อุ้ยอากาศดี
นี่ต้นไม้
ชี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 
เริ่มจุดแล้วเนี่ยพลุ ปิดเพลงหรอเพลงมีลิขสิทธิ์ ปิดนิดหน่อยเพลงเดี๋ยวค่อยปิด มืดมืดอยู่ได้ มีแฟลชอยู่นี่ เอาไปใกล้ๆสิ
กำลังจะทาสีบาร์บีคิวนะคะ
นี่เห็นไหม โอ้น่ากิน โอ้น่ากินอ่ะ หอมหอมอ่ะ
หน้าตาผ่านใช่ไหมคะ
<laughs>
หน้าตาแบบนี้ให้กี่คะแนนคะ ควัน
เอามือกลับไปกลับมาจะไม่ น้องคนชาเดียวกัน
ก็น่าจะกินได้แล้วนะเพราะมันสุกมาแล้วอะ
เอาเอามะเขือเทศให้สุกก่อน มะเขือเทศยังไม่สุก
มืดเนาะไฟ
มืด
มันหมุนไม่ได้ใช่ไหมคะเปิ้ล เสียไปเลยเหรอ
มะเขือเทศไหม อบอ่ะ มารอดูพลุนะคะ จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เอาเสื่อมาปูนั่งกันนะ กินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปปิดเพลงก่อน ปิดเพลง ไอ
เออนี่กลับมาได้ละ เฮ้ยคาเฟ่ดิ
<laughs> นั่งกินกันสองคน <laughs> ยังไม่มาอบอยู่ข้างล่างกัน <coughs> รอแล้วครับ นอนรอพลุกินอิ่มแล้ว คนปิ้งก็ยังปิ้งอยู่ข้างล่างยังไม่ขึ้นมา ไอ้อบไม่ใช่ปิ้งอบ เตาปิ้งอยู่นี่ ทั้งปิ้งทั้งอบ
บ้านสุขบ้านข้าง
เอาไว้ดูพลุ เอาไว้ดูพลุคืนนี้
ดูถึงดูผู้เหรอ
ใช่แล้ว
เพิ่งสามทุ่มเองไม่ใช่เหรอ
พลุเขาดาวไง
โอ้ยตั้งสามสี่ชั่วโมง
งั้นนอนรอก่อน
ไอคอนไอคอนสยาม น้องแอลนอนรอแล้ว
นอนรอ
โอ้ยลมสบาย
อุ้ยหนาวเว้ย
จับ ไม่ไม่จับวะโหนางสารเลย
ไม่มี
จับได้
ไม่มีเวลาซื้อ
นี่เหมือนสงกรานต์เลยนะเนี่ยคุณแม่ คุณแม่เปิดเพลงชน
ถ่ายกันใหญ่เลย
เป็นเงา เป็นเงาเอาเสื้อเงาแล้ว
ถุงอะไรอยู่ข้างพี่อ่ะเอาถุงออกนี่ลูก ดูคนกิน
เออใช่มันติดถุงวางทีเอาออกไปตอนนี้ก็เนิบๆไปก่อนนะเดี๋ยวจะให้แอลเต้นนะ
เออถุง ไฟสว่างแล้วนะคะเมื่อกี้ไฟมืด มืดสลัวสลัว
ใช่เห็นแล้วเนี่ย
ป้ามันเราจะถ่ายรูปกันได้หรือยังพี่
โอ้ยเธอก็ถ่ายไปสิมันย่างอยู่
ไม่ใช่ก็ถ่ายรูปเป็นการเป็นงานไง
ไม้ไม้เดียวอิ่มจริงอ่ะเนี่ยรู้เรื่อง
ไฟกลมเหรอ
พี่จะกินไหมล่ะ
เออถ่าย
ไปมาแล้วเขต โอ้หาทางเข้าไม่ได้สักที่หนึ่ง รถติดขาทางเข้าไม่ได้
อ้าวอย่าเอาแล้ว โคตรจับหนาว
โอ้ยดูตรงไหนไม่ได้สักที่หนึ่ง
ใช่อยู่ที่สะพานไง
สะพานนั่นแหละเข้าไม่ได้ไปไม่ได้
สะพานกรุงเทพ
อืม นี่นี่เห็นหมดเลย <laughs> ไอคอนสยามด้วย
แพ้ดูแม่เลยไม่ทองพยาง จริงอะ ทองพยาง
นอนครับนอนรอเขาดาว
ตื่นเร็วจับฉลาก แล้ว จับฉลากก่อน
ไปพิธีกรเร็วนอนอยู่ได้
นี่ก่อน
เร็วถึงเวลาจับฉลาก
มาแล้ว
เฮ้ยมันกอดอะไรนะห้มีหมี
มาแล้วมาแล ว
อ่า
เน่าใครวะน่ะ
จับฉลาก
หมีเน่าไอ้น้องแพรอ่ะ
ของขวัญแลกของขวัญกัน
โอ้ยแทนแทนแทน
ให้เด็กสุดน้องแพรให้น้องแพร
อ่าแทนแทนเอาใครใครจับก่อน
เด็กสุดนะคะ
ให้น้องแพรจับก่อน
อะค่ะ
ให้น้องแพรจับก่อน
แทน เลขที่ออก
อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดอ้าว
เพิ่งเปิด
อ้าวเหรอ
ไม่เปิดตอนไหนอย่าเพิ่งเปิด
จับให้ครบทุกคนก่อนเหรอ
ไปถือไว้ก่อนไง
ถือไว้ก่อน
แล้วถ้าได้ของตัวเองอ่ะ อ่ะ
แกะแล้วเหรอยังเพิ่งแกะ โอ้ยอันหลุดมือไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
จับดีๆเน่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 
อะไรหลุดมือเรื่อยเลย ไม่เห็นกล้องไม่เห็น
อ่า
เอาก่อนเลยพี่พี่พี่โหลบวย
อยู่นี่อยู่หน้ากล้องนี่
อันนี้ไม่ต้องเลือกอันนี้บวย
อ่า
อ่าอ่าคนจับก่อนเปิดทำไมมันมีห้าอันวะอีกอันหนึ่งเหรอ เฮ้ยมันมีสแตมป์ด้วยอ่ะ แต่
อ่ะ
ไม่มีสแตมป์เซเว่นด้วยสามบาทเนี่ย
มันติดมาในกล่อง
หกบาทเนี่ย
อยู่ในกล่อง
เอาไปสิ
ได้ของแม่
เฮ้ยแลกได้แพรแลกได้นะ
ได้ของแม่เหรอ
เออ
แม่ได้ของใคร
แม่ได้ของใครจะบอกว่าได้ของหนู
แม่ได้เลขสี่
แม่ได้ของหนู
อะไรวะคุณ
ได้ของตัวเอง ได้ของตัวเอง
ไม่เอาจับไหมไม่เอาจับไหมจับไหม
ได้ของตัวเอง
อะไรคุณ มาจับไหม
จับ
อะไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไหมทำไมเหรอ
ไม่ใช่มันมีคู่กัน
ได้ของตัวเอง
นี่แม่ได้ของลูกลูกได้ของแม่
แล้วอยากได้ไหมอ่ะแม่แล้วอยากได้ไหมอ่ะถามก่อน
เอาใหม่ จับใหม่อยากได้อยู่แล้ว
เอออยากได้ไหม
จำใหม่เหรอ
อาจจะไหม
จำใหม่ก็จำใหม่อะ
อะไรเนี่ย
ของวนเวียนอยู่ในบ้านตัวเอง
ไม่มันไม่อยากได้ของมันเหมือนกันแหละดูมันหัวเราะ
ได้ของตัวเอง
มาจำมาจำ แม่ได้ของลูกลูกได้ของแม่ ของวนเวียนอยู่ในที่เดิม
ตลกว่ะคนเนี้ย
ก็มันมีกันสี่คนแค่เนี้ย
น้องเพนเบอร์อะไรนะ
ก็
เบอร์สองอ่ะของน้องเพนไม่เห็นมีเบอร์เลย
ก็ ก็เราก็แลกกันไง
อ้าวมันหลุดไปไหนอ่ะ
อ๋อก็เบอร์สองนั่นแหละงั้นเอออ่ะ
นี่เบอร์สอง
แพ้ก็มาแลกกับพี่ไงแม่ไง
ได้ของตัวเองนั่นเนี่ยที่จริงอ่ะ
อ่ะจำไหมจำไหม
ที่จริงก็เป็นสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะที่ซื้อ
เร็วเร็วเร็ว
นึกภาพ เอาแพ้ก่อนเดี๋ยว จะได้ขำ
แม่ได้ของลูกลูกได้ของแม่
ๆล็อกปะเนี่ยสามคนสอง
เอาไหมล้วงไหมล้วงไหม
ล็อกเหรอ
ได้ของตัวเอง
เดี๋ยวค่อยมาแลกกันเองแล้วกันนะคะโซต่อมา โอ้เวอร์มีอยู่แค่สามอันนะ
ไหนวะ
โอ้อันนี้ไม่ใช่ของตัวเองแล้วรู้เลย
เอาเปิดเปิด
เพราะว่าม้วนหนักขนาดนี้
ติ๊งสี่
ได้ของแม่เหมือนเดิม
อันนี้เลขอะไรอ่ะ เลขสอง
สอง
เออถูกใจแล้วงั้น
สองของใคร
นี่ได้แล้ว
เอาไปนะคะของดิฉันนะคะถูกใจคุณแน่นอนนะคะ
น้าแพรก็แลกกับน้าเพชรก็ได้
แม่
นี่อะไรเบอร์สามคือใคร
คนนี้พี่มีแล้วอ่ะ
น้องแพรเอาไหมอ่ะแรก
แม่แม่แม่จะเอาอันนั้น
มีการอย่างมีการอย่างนี้
แม่เอาของเพชรไหมอ่ะ
แกะก่อนแกะก่อนสิ
เอาเพชรไหม แกะแกะแกะ
แล้วจะเอามาแลกทำไม
ไม่ ไม่อารมณ์อารมณ์อยากให้ของตัวเองแต่ว่าคือจริงๆไม่ต้องมาจับนะซื้อตัวเองไปเลยตลกปะเนี่ย
อ่ะแกะ
โอ้ยเอาแม่อยากได้อันนั้นว่ะ
ตลกปะเนี่ยมีการไม่ให้แลกด้วยอ่ะ
ห่อเองแกะเอง
มีการไม่ให้แลกด้วย
แม่เอาแกะเราใช้ได้เลย
จะจับทำไมเนี่ยเข้าใจ
ว้าวคืออะไรเช็ดน้ำลายเลยใช่ไหม แกะแล้วเช็ดน้ำลายได้เลย
อยากได้ของตัวเอง
ไม่แล้วจะให้ลูกเฉยเลยแล้วยังไม่รู้เลยข้างในเป็นอะไร
น่าจะสูงเหรออะไร
ลูกอยากได้บอกยังไม่รู้เลย รู้แต่กล่องใหญ่ค่อยๆแกะเดี๋ยวเอาไว้ใส่
ไม่ ดีไม่แม่จะเอาอันนั้น
อ๋อ นี่ไง กระเป๋า
โอ้แม่ชอบเลยดิ
ก็นี่ ก็นั่นไงบอกแล้วถูกใจเขาอยู่แล้ว
เออ เอาไปวิ่งเอาไปวิ่งเอาไปวิ่ง
แม่เอาไปวิ่ง
เป็นไงล่ะแม่ล่ะล่ะเป็นไงล่ะของแท้ด้วย
ใส่มือถือใส่มือถือ
โอ้ เท่าไหร่เนี่ย
โอ้พี่ล่าด้วยนะ
กำไรเพียบ
เฮ้ยเข้าชุดเข้าชุด
เออ กำไรเพียบเลย
เข้าชุดนะคะ วันนี้นางใส่นี่มาแล้วนางก็ได้นี่นะคะ
เออ
เข้าชุดเลยค่ะเอาใส่โชว์นะใส่โชว์
แม่ซื้ออะไรมา อ๋อแก้วน่ารัก
ไม่แม่จะเอาอันนั้น
แล้วจะมาแลกทำไม
เฮ้ยดี อุ้ยน่ารักโอ้ยน่ารักจริงด้วย
เออน่ารักอ๋อไม่น่าแล้วแม่จะเอานั้น
ใช้ได้
อ่าดีว่ะ
แม่ก็เอาแม่ใช้แม่ก็ใช้ของแพรก็สลับกันเนี่ย
แกะฉีกเลยได้ไหม
ได้
น้องหวานเนี่ยถ้าอวยใดกับใจใดถ้าแพ้จะเอาไปกับใจใดถ้าแอลได้ก็ทุกคนใช้ได้หมดไงน่ารักเห็นป่ะ
ดูสิ
เพราะว่ามันเป็นสปอร์ตไง เดี๋ยวดิปรับสายให้ก่อนใจเย็นๆจะแลกจะแลกเฉยเลย
ไม่แม่จะเอาอันนั้น อันนี้คือ
ต้องฟิล์ม
โอ้ยน่ารัก
ถ่ายได้เลยตอนนี้
จริงเหรอถ่ายกันกันถ่าย
เหรอจริงเปล่าไม่ถ่ายเลยถ่ายเลยไหน
เขาจะได้เขาอยากได้ของเขาจะมาถ่าย
ถ่ายถ่ายได้สิบสองรูป
อ้าวเหรอ
เหรอน่ารักจังเลยอ่ะ
เราก็ถ่ายนี้แล้วเนี่ยก็เอาไปถ่ายต่อแล้วก็ไปล้าง
เหรอ เหรอเออมันเป็นกล้องแบบเหมือน
ค่า
กล้องฟิล์มอ่ะ
โบราณสมัยก่อนเลย
ค่าล้างประมาณร้อย
เออน่ารักนะฮะ
ไปเข้าชุดเลยว่ะ
ก็บอกแล้วว่ามาเพื่อสิ่งนี้ไง
เออใส่นี่มาได้ไอ้นี่เลย ไอ้ตอนแรกได้ของน้องของลูกสาวไง แรกตอนแรกเราได้แม่ได้ลูกแม่
ก็บอกแล้วจับใหม่เพราะว่าเราไม่อยากได้ของตัวเอง
ไปจับสุดรอบสองก็ได้ของแม่อยู่
เอา
สองรอบ
อ่าดูสิ
มาถ่าย
แล้วใส่
เข้าชุดยี่ห้อเดียวกัน
รูปกัน
เลย
เลย
อันนี้เป็นกาแฟ
อ๋อแล้วมันครั้งเดียวเหรอ
ใช่ได้สิบสอง
ข้างหลังเดี๋ยวเขาหาว่าโฆษณา
แล้วครั้งต่อไปก็ใส่ไม่ได้ละ
ใช่ไม่แกใช้ได้
อันนี้ไม่ต้องลุ้นนะ กินได้เลยไม่ต้องลุ้นกินได้เลย
เราจะถ่ายกล้องฟิล์มกันนะคะ ถ่ายกล้องฟิล์มกัน
แม่มานั่งตรงนี้เนี่ยนั่ง
ไหน
นั่งปิดเนี่ย
โอ้แม่นั่งแม่ก็อ้วนนะสิ
ตรงไหนมุมตรงไหนว่าง
มา จะจัดผมก่อน มันแสงพอเหรอลูก
เอาไว้ถ่ายพรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้ยังอยู่นี่
เพนดูกล้อง
เอากระเป๋าใหม่มาโชว์
เจอกระเป๋าใหม่ปีโควิด
หนึ่งสอง
แชะแฟนไม่ออกเหรอ่ะ
นี่คือถ่ายยังอ่ะ
อะไรวะของอะไรวะฟูจิเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
น้องแพรเอาไปโชว์หน้ากล้องวิดีโอแม่หน่อยดิว่ากล้องแบบไหน
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสอง
อันหนึ่งสาม
เออถ่ายแล้ว
อ๋อมันดังแคกมันต้องดังก่อน
มันต้องแท็ก
หมุนด้วยหมุนด้วย
ถ่ายถ่ายแล้วรูปหนึ่งแล้วแม่แอ๋วก็หมุน
หมุนด้วย เออแล้วก็หมุนแค่นั้นแหละ
สอนสอนแอล
จนกึกอ่ะจนกึกอ่ะ
แม่แอลเขาเกิดไม่ทันรุ่นนี้
ทันนะแอลทัน
ทำไมจะไม่ทัน
หมุนจนกว่ามันจะหมุนไม่ได้แล้วก็ถ่ายต่อ
เออนั่นแหละหมุนจนกุกเลยแหละเอาเก็บไว้ไปถ่ายอีกสิบ
มันไม่มีตัวเลข
แม่
รูปเก้า
ไม่ใช่เหรอ
แอลเกิดทันอยู่ลูก
รูป
นี่ไงเลย
แต่มันลืมไปแล้ว กล้องฟิล์ม
น้าเพนใช้อยู่สมัยก่อนน้าเพนใช้
ทำไมมันเบาเบาขนาดนี้
มันเป็นกล้องที่ใช้แล้วทิ้งไง
ก็มัน ก็
อ๋อ
ใส่แล้วทิ้ง
มันของติ๊งต้องไง
เออจะชัดมันจะคุ้มค่าล้างหรือเปล่า
ค่าล้างร้อยหนึ่ง
ไม่ใช่มันเป็นแอนทีคไงเขากำลังเขากำลังฮิต
คุ้มค่าล้างหรือเปล่า
ค่าล้างร้อย